ความรุ่งเรืองของศิลปะชาติไทย ถูกร้อยเล่าผ่านการออกแบบสู่พุทธศิลปะล้ำค่าครั้งสำคัญแห่งรัชสมัย
กองทัพบกได้จัดสร้างพระพุทธรูปบูชาและพระเครื่องของกองทัพบกขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าพระพุทธเมตตาเสนานาถ ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญตราสัญลักษณ์ 84 พรรษาประดิษฐานไว้ที่ผ้าทิพย์
ผมเองในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกนะฮะให้เป็นผู้ออกแบบพร้อมจัดสร้างพระต้นแบบ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่พระชนมายุครบ7 รอบนะครับผมเองได้ทำการศึกษารวบรวมพุทธศิลป์ของแต่ละยุคสมัยมารวบรวมกันแล้วก็ออกแบบนะฮะโดยเริ่มต้นจากพระพักตร์นั้นผมได้เอารูปแบบมาจากสุโขทัยซึ่งเป็นพระพักตร์ที่งดงามนะฮะสมบูรณ์สวยงามมากนะฮะส่วนองค์นั้นก็ได้นำศิลปะของสุโขทัยทั้งเชียงแสนมารวมกันและประดับประดาด้วยเครื่องทรงกษัตริย์นะฮะหรือเป็นพระทรงเครื่องแบบใหญ่หรือทรงเครื่องใหญ่นั่นเองนะครับประทับอยู่เหนือบัลลังก์นั้นประกอบด้วยบัวคว่ำและบัวหงายนะครับผมและมีแข้งสิงห์ซึ่งเป็นที่นิยมกันในสมัยเชียงแสนก็นำมาเป็นรูปแบบในการออกแบบคราวนี้นะครับส่วนฐานล่างสุดนั้นเป็นฐานหน้ากระดานนั้นผมได้นำเอาลวดลายประจำยามก้ามปูลูกฟักนะครับซึ่งเป็นศิลปะที่บูรณาการมาจาก จีนบ้างแล้วนะฮะแต่มาที่นิยมมากในสมัยธนบุรีนะมาเป็นรูปแบบในการประดับประดาก็จะได้พระที่มีความงดงามสมบูรณ์ตามพุทธศิลป์ทุกประการ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมชื่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนามว่าพระพุทธเมตตาเสนานาถ
พุทธลักษณะองค์พระพุทธเมตตาเสนานาถ ความรุ่งเรืองของประวัติศาสตร์ชาติไทยในอดีต ศิลปะและประติมากรรมด้านพุทธศิลป์ที่งดงาม สืบทอดเป็นเอกลักษณ์อันน่าภูมิใจของคนไทย ความโดดเด่นของพุทธศิลปะในแต่ละยุค ได้ถูกนำมาผสมผสานเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัย งดงามล้ำค่ามหามงคล ควรค่าแก่การสักการะบูชา
การจัดสร้างครั้งนี้เพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก 37 แห่งทั่วประเทศและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา พร้อมทั้งจัดสร้างพระพุทธเมตตาเสนานาถองค์ใหญ่ เพื่ออัญเชิญประดิษฐานณวิหารวัดวชิรธรรมารามตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในพิธีเททองหล่อพระพุทธเมตตาเสนานาถ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง วันที่ 16 กรกฎาคม 2556 กองทัพบกได้กำหนดมหาพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ นับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่กองทัพบกได้รวบรวมชนวนโลหะแผ่นยัน มวลสารมงคลต่างๆ จากพระเถระ พระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ เพื่อนำมาเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ในการจัดสร้างพระพุทธเมตตาเสนานาถในครั้งนี้ และได้ประกอบมหาพิธีพุทธาภิเษกถึง 3 วัน โดยพระเถราจารย์และพระสงฆ์ 2,600 รูป ณ พุทธมณฑล
สอบถามสั่งจองได้ที่กองทัพบกธนาคารทหารไทย และหน่วยรับจองทั่วประเทศ